ยังอยู่คือธรรมและวินัย เมื่อท่านผู้ใดเอาธรรมวินัยมาประดับไว้ที่กายวาจาใจผู้นั้นก็จะมีพุทธเจ้ารักษา พอเราจะทำอะไรไม่ดีไม่งามพุทธะ ก็เกิดขึ้นในใจเราว่าอย่าทำอย่าทำทำให้เรารอดปลอดภัยไม่ไปตกนรกหมกไหม ปัจจุบันก็มีจิตผ่องใสมีความสุขความเจริญในดวงจิตดวงใจถ้าจิตวุ่นวายเราคิดว่าชีวิตของเราบวชมาเพื่ออะไรเพื่อความบริสุทธิ์เพื่อความพ้นทุกข์ญาติโยมทำบุญเพื่ออะไรเพื่อมั่งมีสีสุขในภพนี้ภพหน้าเพื่อไปสวรรค์แล้วก็เพื่อนิพพานเหมือนกัน แต่เมื่อทั้งสองฝ่ายทั้งญาติโยมทั้งพระภิกษุที่เป็นลูกเป็นหลานพากันพึ่งปฏิบัติชอบธรรมแต่วินัยยังอยู่ภัยทั้งหลายที่กล่าวมาก็จะวินาศหายไปด้วยอำนาจพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยที่เราเคารพนับถือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณสงฆ์ตลอดคุณงามความดีบารมีของหลวงปู่หลวงนาหลวงตาที่เรานับถือ คุ้มครองให้หมู่คณะทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งไว้รับประกอบด้วยคุณธรรม ทั้งโลกิยะและโลกุตระขอให้ทุกท่านทุกคนมีประสบความสำเร็จตามที่กล่าวมาทุกท่านทุกคนเทอญ โอเค
ขออนุญาตขอโอกาสหลวงพ่อที่เพิ่นได้มาร่วมอุโบสถสังฆกรรมกับพวกเราครับพวกเรามีโอกาสดี ขอโอกาส หลวงพ่อทำวัดขอคารวะหลวงพ่อ พร้อมกันเด้อ ครับ เอาญาติโยมทั้งนอกความเด้อความ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เท เรปมาเดนะ ดาวารตเยนะคตังสัมบังอปรา งขมตุโนปันเต เท เรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตังสัมบังอปราทังขมตุโนปันเต เท เรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัมบังอปราทังขมตุโนปันเต
อหังกัมมามิตุเมหิปิเมกมิตัมบัง เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะปุเปปปมัสสิมาปัสสะโสนปมัสสติโสวังโลกังปปาเสติภาวโตวจันนิมา ยัสสะปาปังกตังกัมมังกุสเลนะปะหิยติโสวังโลกังปปาเสติภาวโตวจันนิมา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันในท่านทั้งหลายลงว่าต่อครูบาอาจารย์ต่อหน้าแล้วก็ดีอดีตชาติปัจจุบันชาติก็ดีขอให้กรรมทั้งสามอย่างนั้นจะเป็นอโหสิกรรมอย่าได้มีเวรต่อกรรม อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
อุโบสถนา ต่อไปวัดโนนสาดติ โอ้วัดโนนสาดเด้อได้ยินบ่ วัดป่าโนนสาดอุโบสถนา อีก15วันนับเอา14บ่แล้วใจแล้ว เบิ่งปัก ขาดปักขาด วันที่เท่าไหร่ วันที่17กันยา แม่น15ค่ำ ถึงมือดับ15ค่ำอยู่ เดือน10ดับ15ค่ำปักตกมือวันสิ้นดับ
นี่ก็ตุ่มมีแผ่นไง ไม่เปล่าเนาะเรื่องนี้เดี๋ยวผมบอกเมื่อไหร่ ตู้ขอกล้วยนี่
อาจารย์คะช่วย น้ำเอาไปวางไว้ตรงนั้นให้ เอาไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เอาไปวางไว้ตรงนั้นให้หนูหน่อย ค่ะ สาธุค่ะ
เราได้อาจารย์แล้วบอกนะ เนี่ยใส่น้ำกันใส่น้ำกัน บ่ได้วะ
ไปเบิ่งแล้วบอกว่า
ผมเป็นพวกผม บอกอยู่ มีนิโยหนะ ยาบ่เป็นหยังดอกนั่นเขาว่านะครับ
ผมยางก่อนผู้ว่า ผมยางก่อน